สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวภูมิ Official คือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 9 เนาะพี่น้อง เป็นวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้บ่าวภูมิก็มาเฮ็ดงานต่อพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวภูมิสิมาสอนวิธีคำนวณเนาะ หวยลาวพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ตั้งแต่เดือนพฤษภามานี่พี่น้องนี่ ว่ามันสิมีหลุดจักงวดบ่พี่น้อง สูตรนี่นะ มาเว้าแล้วเพื่อบ่ให้การเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวภูมิสิพามาคำนวณเลยพี่น้อง สูตรเอาสองตัวท้ายเนาะพี่น้อง เอาหลักหน่วยบวกกันสองเทื่อเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย หลักหน่วยเด้อพี่น้อง นี่หลักหน่วย 9 บวก 9 พี่น้อง เท่ากับ 18 แม่นบ่พี่น้อง 18 เฮาก็เอาแต่เลข 8 เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็เอาแต่เลข 8 เนี่ย เอาแต่เลข 8 มัน แล้วก็เอาหลักร้อยนี่เลข 9 เนี่ย บาดนี้มาบวก เท่ากับ 7 พี่น้อง เนี่ย เฮาก็ได้ตัวเด่นมัน 7 นี่พี่น้อง เนี่ย ตัวเด่นมัน 7 ได้ตัวเด่น 7 เนี่ย บัดนี้มันออกหยังพี่น้อง <coughs> 7 มันออก 69 บ่แม่นบ่พี่น้อง 99 บวก 9 18 ได้เด่น 7 งวดเนี้ย บาดนี้งวดต่อไปพี่น้อง คือเก่าพี่น้อง 9 บวก 9 คือเก่า เท่า 18 ได้ 8 8 บวก 2 พี่น้อง ได้หยังพี่น้อง ได้ 0 นะ เด่น 0 รอง 1 อันนี้เด่น 7 รอง 8 เด้อพี่น้อง บาดเด่น 0 รอง 1 พี่น้อง มันออกหยังพี่น้อง ก็ออก 19 เนี่ย 19 พี่น้อง 19 แล้วก็ 31 บัดนี้งวดต่อไปพี่น้อง มาเบิ่งกันเนาะ สิหลุดจักงวดเนาะพี่น้องเนาะ สูตรเนี่ย 3 บวก 1 เป็น 4 4 บวก 6 เป็น 10 เฮ้ย บ่แม่น ได้ 9 คือเก่าพี่น้อง 9 บวก 9 เท่า 18 18 8 บวก 6 เท่ากับ 4 เด่น 4 กับ 5 พี่น้อง เด่น 4 กับ 5 มันก็มาตัวรองพี่น้องเนี่ย เนี่ย ถ้าไผมักวิ่งก็เนี่ย 35 53 พี่น้องเนี่ย เนี่ย ส่วนมากเข้าตัวรองเนาะพี่น้องเนาะ สองงวดแล้วพี่น้อง บาด 8 บวก 8 พี่น้อง เท่า 16 แม่นบ่พี่น้อง เอา 6 บวกกับ 5 ได้ 1 พี่น้อง เด่น 1 รอง 2 นี่พี่น้อง มันก็ออกตัวรองอีกนี่ 02 นี่พี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ สามงวดแล้วพี่น้อง บาดนี้ก็ 2 บาดนี้ 2 บวก 2 เท่ากับ 4 4 บวก 9 เท่าใดพี่น้อง 4 บวก 9 3 เด่น 3 กับ 4 พี่น้อง เนี่ย มันก็มาตัวเด่นมันพี่น้อง ตัวรองมันอีกมา 48 นี่พี่น้องนี่ เห็นบ่นี่ จักงวดเลยพี่น้องนี่ สี่งวดนี่บ่เคยหลุดเลยพี่น้อง มาบัดนี้มา เนี่ย 7 บวก 7 เท่ากับ 14 บาดนี้เฮาก็ได้ 4 4 บวก 7 ได้หยังพี่น้อง ได้ 1 เด่น 1 รอง 2 เนี่ย มันก็ออกหยังพี่น้องบาดนี้ ออก 01 บาดนี้พี่น้องนี่ นี่ 01 ถ้าไผมักวิ่งนี่เด้อพี่น้องนี่ เนี่ย บ่เคยหลุดพี่น้องสูตรนี่นะ 7 คือเก่าพี่น้อง 7 บวก 7 14 ได้ 4 4 บวก 1 ได้หยังพี่น้อง เท่ากับ 5 เด่น 6 5 6 เลยพี่น้อง เนี่ย มันก็มาคือเก่าพี่น้อง เนี่ย มา 25 นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ เนี่ย บาดนี้ 0 บาดนี้พี่น้อง 0 บวก 0 ได้หยังพี่น้อง ได้ 0 0 บวก 7 ได้หยังพี่น้อง เท่ากับ 7 ก็เด่น 7 กับ 8 เด้อพี่น้อง เนี่ย เด่น 7 กับ 8 มันก็มาพี่น้อง 57 นี่ 57 นี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ สูตรนี่บ่เคยหลุด เห็นบ่พี่น้องนี่ มาตลอดเลยพี่น้องนี่ จักงวดเลยพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดเลยพี่น้อง บ่เคยหลุด 7 บวก 7 บัดนี้พี่น้อง เท่ากับ 14 เอา 4 เนี่ย 4 บวก 0 ได้หยังพี่น้อง เท่ากับ 4 เด่น 4 กับ 5 เด้อพี่น้อง เด่น 4 กับ 5 เนี่ย มันก็มาคือเก่าพี่น้องนี่ 53 เนี่ย ถ้าไผมักรูดก็ไปรูดนี่ก็ถือว่าถืกพี่น้องเอ้ยเนี่ย ถ้าเอามารูดกับหกโตนี่ก็ถืกคือกันนี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ถ้าเอามารูดก็ได้ 40 43 45 47 49 50 53 59 เนี่ย เฮารูดก็ถืกนี่ บาดนี้พี่น้อง 3 บวก 3 ได้หยังพี่น้อง ได้ 6 บาดนี้เอา 6 บวก 8 บาดนี้พี่น้อง 6 บวก 8 ได้ 4 พี่น้อง เด่น 4 กับ 5 คือเก่าพี่น้อง มันก็ออก 54 นี่พี่น้อง นี่ 45 54 นี่พี่น้อง นี่ นี่ มาเบิดสองโตเลยพี่น้อง งวดนี้นี่ มาข้างล่างนี่พี่น้อง เห็นบ่ บ่เคยหลุดนี่ จักงวดเลยพี่น้อง บ่หลุดนี่ บาดนี้พี่น้อง เอา 9 9 บวก 9 ได้ 18 เอา 8 8 บวก 4 ได้หยังพี่น้อง ได้ 2 เด่น 2 กับ 3 พี่น้อง มันมาหยังพี่น้อง ก็มาเนี่ย มา 03 เห็นบ่ มา 33 03 นี่พี่น้อง นี่ นี่ มานี่พี่น้อง คือเก่าพี่น้อง 3 บวก 3 เท่าด้วย 6 6 บวก 3 ได้หยังพี่น้อง 6 บวก 3 ได้ 9 พี่น้อง เด่น 0 เด่น 9 รอง 0 มันก็มาอยู่พี่น้องนี่ ก็มา 99 นี่พี่น้อง นี่ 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 มา 99 เห็นบ่นี่ นี่จักงวดเลยพี่น้อง บ่หลุดเลยนี่ สุเจ้าเบิ่งดีกว่านี่ สูตรนี้เดินดีบ่พี่น้อง สุเจ้าว่า บาดนี้เอา 9 บวก 9 เด้อพี่น้อง ได้ 8 8 บวก 3 ได้หยังพี่น้อง ก็ได้ 1 เด่น 1 รอง 2 พี่น้อง เนี่ย เด่น 1 รอง 2 เนี่ย เด่น 1 รอง 2 พี่น้อง นี่เห็นบ่นี่ มันก็มาหยังพี่น้อง 14 นี่พี่น้อง มาข้างล่างเต็มๆ เลยพี่น้องนี่ เนี่ย ซุมเจ้าว่ามัน เนี่ย สูตรนี้เดินดีบ่ ซุมเจ้าว่าพี่น้องเนี่ย ถ้าคนมักเล่นนะพี่น้อง ซื้องวดใดก็ถูกงวดนั่นพี่น้องเอ้ย สูตรนี่นะ จักงวดพี่น้องบ่เคยหลุด มีงวดเดียวนี่ที่มันหลุดนี่ งวดวันที่ 3 เดือน 5 นี่พี่น้อง เนี่ย ตั้งแต่เดือน 5 มานี่เข้าคู่งวด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 งวดบ่เคยหลุดพี่น้อง 12 งวดบ่เคยหลุดเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้อันนี้ 12 งวดบ่เคยหลุดพี่น้อง จนมาฮอดเดือน 6 นี่ก็ยังบ่หลุดอยู่พี่น้องนี่ ฮอดเดือน 6 ยังบ่หลุดอยู่พี่น้อง บาดนี้ 3 บวก 3 ได้ 6 6 บวก 4 ได้ 0 เด่น 0 กับ 1 นี่ มันก็ยังมาคือเก่าพี่น้อง นี่ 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 เนี่ย บัดนี้ผลมันออกหยังพี่น้อง เมื่อวันที่ 7 นี่ ที่ 7 แม่นบ่พี่น้อง ผลมันออกกะ 96 17 32 เห็นบ่พี่น้อง ก็ยังมาคือเก่าอยู่นี่ 17 นี่ นี่ สำหรับสูตรเลขวิ่งเด้อพี่น้อง นี่เลขวิ่งนี่ นี่ 10 กว่างวดบ่เคยหลุดพี่น้อง อ่ะ ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สูตรหวย ไผมักก็เอาไปทำตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้อง เนี่ย สูตรแจกสูตรหวยพี่น้องนี่ หลุดงวดเดียว 10 กว่างวดนี่ จักงวดพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15 งวด หลุดงวดเดียวพี่น้อง อ่ะ ก็มีส่ำนี้เลยพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อพี่น้องเด้อ ช่องบ่าวภูมิ Official เด้อ